ไปกันต่อครับพี่น้องครับมาแบบฉับไว แอดมินลงให้แบบรวดเร็วทันใจ งวดที่ผ่านมาครับงวดที่สิบเจ็ดผ่านไปด้วยดี อ้อไม่เชื่อไม่เป็นไร ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยว ให้พี่น้องเฮาพิจารณาครับ สวัสดีครับ เอ ซี ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆ แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมิน ได้รับการติดต่อจากท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวมาละครับพี่น้องครับมาแบบฉับไว แอดมินลงให้พี่น้องเฮาแบบรวดเร็วทันใจ ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อ ไปเบิ่งลอตเตอรี่ครับถ้ามีในจำนวนที่อาจารย์ส่งมาให้ให้หลีกเลี่ยงเด้อครับเด้อถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณา ถูกแนวทางถูกคณาจารย์มีดีกันทุกคนครับ แอดมินแสวงหามาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณา ก่อนพี่น้องสิตัดสินใจก่อนพี่น้องจะลงทุนทุกครั้ง บ่มีผู้ใดหูจริงหรอกครับพี่น้องครับว่าเลขมันสิออกตัวใด ไม่มีคนรู้จริงไม่มีใครรู้จริง กองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก แอดมินถึงบอกกล่าวเราซิให้พี่น้องเฮาให้พิจารณาเอาเยอะๆวิเคราะห์ไตร่ตรอง ก่อนพี่น้องเฮา สิตัดสินใจในการลงทุน เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านครับพี่น้องครับแอดมินพยายามช่วย save ให้พี่น้องเฮา save ได้มากที่สุดเป็นผลดีครับพี่น้องครับ เพราะว่าเงินทองหายากเหลือเกินพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ให้พี่น้องเฮาเบิ่งวิเคราะห์ พิจารณา ทุกสูตรทุกคณาจารย์ทุกแนวทางที่แอดมิน แสวงหามาให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบเป็นแค่แนวทางเท่านั้น บ่ว่าตา สิเป็นมาจากไสก็ตามแต่คณาจารย์มองใดก็ตามแต่ ไม่มีใครรู้จริง ให้พี่น้องเฮาพิจารณาก่อนการตัดสินใจก่อนการลงทุน กับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามารับชมขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาครับตามสโลแกนกับช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมางวดที่สิบเจ็ดท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร ยังเอาอยู่เหมือนเดิม พี่น้อง ชื่นชอบ กันมากมาย เพราะว่ามันลดต้นทุนได้เยอะจริงๆ ท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร ถือว่าซอยพี่น้องเฮา ได้เยอะมากๆงวดที่สิบเจ็ดผ่านไปครับพี่น้องครับงวดที่สิบแปดส่งตรงมาแบบด่วนๆแอดมินลงให้แบบฉับไว ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอให้เอาเป็นเป็นตัวตั้ง ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ด้วยครับเด้อถ้ามีในจำนวนที่ท่านอาจารย์ส่งมาก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงซะก่อน ถ้าพี่น้องว่าโอ๊ยข่อยมากข่อยบ่เชื่อไผแล้วแต่พี่น้องครับนั่นคือ การตัดสินใจของท่าน แต่ถ้าพี่น้อง คิดว่าเห็นว่า ท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรเป็นแนวทางที่ดีก็ให้หลีกเลี่ยงครับ แต่ว่าอย่าไปเชื่ออีหยังให้มากมายครับพี่น้องครับเชื่อคนไว้หลายก็บ่ดีถ้าบ่เชื่อคนเลย ก็เป็นตาสร้างครับพี่น้องครับ แอดมินพยายามแสวงหามาให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งเอาไปวิเคราะห์เอาเยอะๆ ท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรส่งตรงมา งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยว เอาตามที่ท่านอาจารย์เขียนมาให้ทุกตัวตนหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ พิจารณาแล้วแต่พี่น้องสิตัดสินใจสิมีตัวไหนแน่เอาไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับก่อนอื่นเรามาย้อนกระบวนความกันอีกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวผล หวยออกล่าง สองหนึ่งล่างไม่มีจริงๆครับพี่น้องครับ ไม่มีจริงๆท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไร สิบสองชุดงวดที่ผ่านมาท่านอาจารย์เมตตาให้สิบสองชุดครับเริ่มมีสิบสองชุดเข้ามาอีกแล้วครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับเป็นงวดที่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับงวดที่สิบเจ็ดงวดนี้ท่านอาจารย์ส่งมาให้ด่วนๆส่งมาให้แบบฉับไว แอดมินลงให้พี่น้องเฮาแบบรวดเร็วทันใจล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวเอาตามที่อาจารย์เขียนให้เฮามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่สิบแปด มาแล้ว มาละครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอ เอาไป หลีกเลี่ยงลอตเตอรี่ไปหาลอตเตอรี่ไว้ถ้ามีในจำนวนที่ท่านอาจารย์เขียนมาให้นี่ก็ให้พี่น้องหลีกเลี่ยงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินสิบอกกล่าวเราซิให้พี่น้องเฮาได้รู้หวยทุกงวดครับพี่น้องครับ กองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกสักลูก อย่าเสืออีหยังให้มากมายครับอย่าเชื่ออะไรให้งมงาย เดินสายกลางครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องคิดว่า ไม่ดับ ดับไม่อยู่จริง ก็ให้พี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอา งวดนี้ครับพี่น้องครับอ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยห้ามลงทุนล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวเอาตามที่ท่านอาจารย์เขียนมาให้ครับเอามาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นกันด้วย สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า หก หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด และ หก เจ็ด ครับพี่น้องครับ งวดที่สิบแปด งวดที่สิบแปดครับงวดนี้ท่านอาจารย์เมตตามาให้สิบสองชุดสิบสองชุดครับพี่น้องครับ สิบสองชุดลดต้นทุน ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง แอดมินสิบอกเสมอเสมอครับพี่น้องครับ ไม่มีใครรู้จริง คนสื่ออยู่บ้านนอกคนออกอยู่เมืองกรุง มันเป็นแค่สูตรคำนวณเท่านั้น เป็นสูตรคำนวณที่ สิบเจ็ดงวดแล้วครับพี่น้องครับที่ไม่มาจริงๆยังเอาอยู่ งวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดครับพี่น้องครับแอดมินให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาหลายๆเงินทองหายากเหลือเกินครับพี่น้องครับ แอดมินพยายามหาสูตรที่ ให้พี่น้องเฮาลดต้นทุน ลดต้นทุนครับพี่น้องครับเพราะว่าซื้อหวยแบบสเปซสปามันบ่เป็นผลดีหรอกครับพี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สูตรคณาจารย์ของทุกคณาจารย์ เป็นแค่สูตรคำนวณเป็นแค่แนวทาง มินสีทวนให้พี่น้องเฮาอีกรอบหนึ่งครับล่างอย่างเดียวบนไม่เกี่ยวตัวกลับไม่เกี่ยวเอาตามที่ท่านอาจารย์เขียนมาให้สิบสองชุดนี้ สามสี่ หนึ่งศูนย์ สี่ห้า ศูนย์เก้า สองสาม ห้าหก หนึ่งสอง แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ เจ็ดแปด และหกเจ็ด งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหวยห้ามลงทุน ฟังดีๆนะครับเด้อห้ามลงทุน พิจารณาทุกครั้งก่อนพี่น้องเฮาสิตัดสินใจ เบิง วิเคราะห์เอาได้หลายครับพี่น้องครับ อย่าเสืออีหยังให้มากมายอย่าเสืออีหยังให้งมง่ายครับเพราะว่ากองฉลากไม่ได้ตักลูกบอลออกพ่อลูกครับพี่น้องครับหกสิบชุดหกสิบ ลูก หกหลักยังอยู่ครบ จากเลขศูนย์ถึงเลขเก้า กองฉลากบริตักออกพ่อลูกครับ ให้พี่น้องเฮา พิจารณาเอาเยอะๆแต่ท่านอาจารย์อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไร สิบเจ็ดงวดผ่านไป ผ่านฉลุยครับพี่น้องครับบ่มีอีหลี แต่งวดที่สิบแปดท่านอาจารย์สิเอาอยู่อีกบ่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพี่น้องเฮาสิวิเคราะห์เอาครับ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮา ที่เขามารับชมขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมาฝากนี้ด้วยครับเด้อแจวขาแม่นางแจวขาของแอดมินน้อยตำสดใหม่ทุกวันครับ สองร้อยบาทแอดมินน้อยส่งให้ฟรีมีเก็บไปทางเอาไปชิมเอาไปริมรอง พี่น้อง ขึ้นเขาลงห้วย พี่น้องเขาป่าเขาดง พี่น้องดำไห้ดำหน้าพกผ้าสะดวกสบายครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ